มื้อนี้ส่ำใดก็ตายบ่หลาบ ยังได้คืนกลับเมือเฮือนคือเก่า คงสิคือคำผู้เฒ่าเว้า คันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่ลาวอ้อยต้อย เกิดเป็นคนอีสาน เลือดก็คนอีสาน มีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำ มีลาบ มีก้อย มีจุซอยจ้ำ ยังจนยังจำวิถีบ้านเฮา เสียงพิณฮาว เสียงแคนยาว ยาวเจ้ายาว หมอลำเจ้ายาว ยังเต้นรำวงโตตีตรงเกี่ยวสาว บ่ลืมเรื่องราว บุญฮีต 12 และคอง 14 มื้อนี้ส่ำใดก็ตายบ่หลาบ ยังได้คืนกลับเมือเฮือนคือเก่า คงสิคือคำผู้เฒ่าเว้า คันเจาะเลือดเจ้าสิเห็นแต่ลาวอ้อยต้อย เกิดเป็นคนอีสาน เลือดก็คนอีสาน มีบุญมีงานก็ต้องมีหมอลำ มีลาบ มีก้อย มีจุซอยจ้ำ ยังจนยังจำวิถีบ้านเฮา เสียงพิณฮาว
เสียงแคนยาว
ยาวเจ้ายาว หมอลำเจ้ายาว ยังเต้นรำวงโตตีตรงเกี่ยวสาว บ่ลืมเรื่องราว บุญฮีต 12 และคอง 14 เสียงพิณฮาว
เสียงแคนยาว ยาวเจ้ายาว ยาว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 
สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่าอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวสกลได้แนวกินมาฝากพี่ต้อนน้องเป็นอันนี้เด้อ ไส้ตันเด้อพี่น้อง ไส้ตันหมู โอ้ สาวสกลซื้อมากิโลนึง แล้วก็เอามาต้ม ดูนี่พี่น้องดู มีอันนี้หมากเรดิชเอาไว้กับแกล้มนะ นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด กินกับแจ่ว จ้ำแจ่วเด้อ แต่ว่ามื้อนี้สาวสกลหาเฮ็ดแจ่วใส่ข้าวคั่ว แล้วก็ใส่ปลาแดกบ้านเฮาเนาะ แล้วก็กินกับผักแกล้ม ผักสลัด แล้วก็มีกิมจิเด้อพี่น้อง เอามากินกับแก้เลี่ยน ตัดเลี่ยน แล้วก็อันนี้มีลำไย มื้อนี้ไปตลาดเลย เห็นหมากลำไยมันหน่วยใหญ่นะ ลองขอป้าเขาซิมแล้วมันหวาน ก็เลยเอามาไว้กินตบท้ายเนาะพี่น้อง มากินกับสาวสกลคือเก่าเด้อ กินน้ำเดียว ไส้ตัน มื้อนี้ต้มไส้ตันเนาะ ปกติหาสาวสกลกะมักกินอยู่แล้วเด้ สาวสกลสิกินในหมูกระทะ เอาไปต้มเวลาเฮากินหมูกระทะหั้นนะ แต่พอมาตอนนี้ก็เลยเฮ็ดคลิปเนาะ ก็เลยเอามากินเป็นเมี่ยงดีกว่า ต้มค้างใส่อันเตาถ่านพี่น้องเอ้ย ประมาณ 3 ชั่วโมง <laughs> ต้มมาถิ่มไว้ตั้งแต่บ่าย ไส้ตันหมูนี่ก็คือส่วนของมดลูกเด้อพี่น้อง ก็คือมดลูกมันนี่ล่ะ มดลูกหมู <laughs> มา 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 กินนำสาวสกล จ้ำแจ่วเหนียวๆ เลยเนาะ เดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อนเด้อ นิ่ม นิ่มขนาด สาวสกลย้านมันหยาบนะ เวลาเรากินในหมูกระทะมันต้มบ่ได้นานเนาะ มันก็เลยเบิ่งยาก มันก็เลยรู้สึกว่าหยาบนะ บัดนี้เราต้มค้างหม้อ ปิดฝาอบจับเจือแล้ว เข้าท่า เข้าท่า กินใส่กิมจิพี่น้อง คือเกาหลีเขานะ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดกินกะบ่ยากเลยเด้อพี่น้องเนาะ ล้างดีๆ บ่ให้มันคาว แล้วก็ค้างไฟถิ่มไว้ ส่วนแจ่วเฮากะเฮ็ดรสชาติตามที่เฮามักหั้นแหละ สาวสกลใส่อันนี้นำ หอมแดง ได้การเลยอะ บ่มีข้าวปุ้นเนาะ ข้าวปุ้นแห้งเบิด ไปตลาดผัดเห็นข้าวปุ้นสดกะ โอ้ สีมันอยากเบิ่งเก่าๆ นะ ก็เลยบ่เอาดีกว่า อุ้ย <laughs> เห็นอยู่บะ เกาหลีกับอีสานก็ไปนำกันได้เด้อ <laughs> ดัดแปลงเอา ลม ตัดบ่ขาด มื้อนี้บ่ฮ้อนเด้พี่น้อง หมดมื้อบ่มีแดด ผักมันหน่อยเนาะ ผักกินกับเบิดล่ะ เหลืออีกพวงนึงเด้อพี่น้อง มื้อนี้เวลามันนานแล้ว เดี๋ยวสาวสกลสิเอาไปยำเนาะ เอาไปยำแล้วกะใส่เครื่องเพิ่มอีก แล้วเดี๋ยวสิมากินให้เบิ่งคลิปหน้าเนาะ เมนูนึงเฮาก็ดัดแปลงได้หลายอย่าง ผักกินกับกะเบิดล่ะ เลี่ยน ลำไยหวานๆ ผลไม้ตามฤดูกาลเด้อพี่น้องเด้อ ผลไม้บ้านเฮา เมืองนอกเขาอยากได้แท้ ส่งออกทุลงทุเรียนแบบเนี้ย ประเทศจีนค่ะ ของบ้านเฮามันแซ่บ มื้อนี้สาวสกลกะขออนุญาตลาไปก่อนเด้อพี่น้อง ขอให้พี่น้องทุกคนมีแต่ความสุข ไม่เจ็บไม่จนเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน มื้อนี้สาวสกลขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า อย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่ง ติ๊ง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 เด้อ กดติดตามให้สาวสกลแหน่เด้อ <laughs> บ๊ายบาย